<chuckles> ไม่นะอย่าบวกกันวะ
ว้า ว้า
มันคืออะไรยังไม่รู้เลยกดลงมันมีให้ลงก็ลง
การ พี่ดูที่การที่มือพี่พี่พี่การที่มือมีมีสีอะไรเยอะใช่ไหมพี่ก็ลงการนั้นอ่ะ ให้ลงเข้าเข้ากับมือเราอะพี่
อืมอืมอืม อืม ได้ห้องแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปเล่น
ให้เราได้เล่นงาน
<laughs> จบโดนก่อน
ได้ได้ได้เกมนี้มันเรื่อยๆพี่มันไม่มีเวลา
เออหนูลืมไปเข้าห้องน้ำเลย
แบบว่าเรา
หิวว่า ข้าวเหนียวไก่เปล่าทุกคน เหนียวไก่เหนียวไก่
ขอหนังได้ไหม
เดี๋ยวไก่หายป่ะเดี๋ยวไก่หายป่ะพี่
อ๋อเหนียวไก่เออมันมันเคยมีคลิปอะที่มันบอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวไก่หายขโมยเดี๋ยวไก่
เออที่มีคนบอกว่าโดนโดนขโมยเหนียวไก่อะ แล้วหลังจากนั้นก็ดังเลยปะได้โทรศัพท์ได้อะไรใหม่จำได้
ใช่ใช่พี่
ทำไมว่าคนที่ดังจากอะไรแปลกๆมันต้องแบบ
ตอนนี้หายหมดไปดูนะ
อยู่ดีอยู่ดีก็พลิกชีวิตไปเฉยงง ไม่ก็
รัดแก๊สอีเวนอุ้ยแท็ปเปอร์อีกแล้วเหรอ
ร้านแก๊สเซเว่น
วอตแท็ปเปอร์เหรอแท็ปเปอร์ก็แย่แล้วรีเจียน
เฮ้ยผีวีวี
เฮ้ยรีเจียน
ใครแฟรงค์หรือใคร
ในทำไมในบ้านใหญ่ไม่มีไม้วะ ไม่มีล็อกเครื่องอะตรงนี้ไม่มีล็อกเครื่อง มีรูนหรือเปล่า
เฮ้ยเปิดตู้เปิดตู้เก็บขวาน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 
ไม่มีตู้เอ้ยไม่มีตู้ไม่มีรูนไม่มีรูน
รถรถ
เนี่ยยันนี้เดินไหมครับ
รถเมล์ รถเมล์หน้าต่างหลังนะรถเมล์หน้าต่างหลังนะ
ไอออนเม เดนเหรอ
ไปสวน
ไม่น่ามีนะ ตู้กรีดไม่น่ามี
อ้าวเขาหือเหรอ
อ้าวพี่อ้ำ ไม่นะอย่าบอกนะกูก็จะโดน
ค่ะ
วิ่งไปทางรถแตก skill หมด
แห่ไปแห่ไปแห่
โทเทมมันหนึ่ง
โทเทมหนึ่งอันอีกอันหนึ่งแกะอยู่ครับ มัน
เอาว่ะ
มีกองไฟเพราะว่าอากาศมันหนาวปะหรือว่าอะไร
I don't know
ของค้างแค่แล้วได้แล้ว อ๋อแต่ผมแค่เขายังแพ้
<laughs>
เปิร์กหลุดฮุกกูเปิร์กหลุดฮุกใครก็ได้มาเจ็บเปลี่ยนคนนะ
เรียบร้อย
ไม่เปลี่ยนให้หรอก
เราใส่ปั๊มแก๊สดิ
ไม่มีใครเปลี่ยนให้หรอกนะคุณพีจูไปเถอะ
เราใส่ปั๊มแก๊สดิเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ลากเข้ามาลากเข้ามา
ระวัง ไม่ยิงใส่ไหม
เอ๊ะ
เจ้า
เฮ้ย
เอ๊ะ
สตีฟ เจ้า
มาจากทางไหนวะ
เฮ้ยแถวนี้วะเนี่ย
เจ้าสตีฟเจ้าคนน่ารัก
เขาหาทางเข้าแกนหรือเปล่านะ เอ๊ะหัวใจกูเต้นไปเองหรือเปล่าเนี่ย ใครได้โดนแขวนหน่อย
นี่ไงพี่อ้ำกำลังไอ้นี่อยู่
พี่อ้ำเรา
อันที่สองเฮ้ยมันที่สอง
พี่อ้ำเขาจะตียัดนั้นอ่ะ
ไอ้ หลงไฟหน่อยเดียวเอง
ไปกล่องนะ
เฮ้ยอยากแบบมาจานไม่เอาโอเคตรงนั้นเสา
ปาพี่ปาพี่ปา
เสาตรงเอ่อเสาตรงเอ่อ
ว่าไงครับวีวี
บล็อกคนเดินหลุด
วีวีเรียกพี่เหรอ
ไม่ทันโอเค
โทเทมพี่ปาไอ้นี่ตรงไหน
โทเทมใน ในปั๊มแก๊สถอนไปแล้วนะหนึ่งอัน
เปลี่ยนไปหนึ่งอัน เป็นสามอันแล้วปะ
ไม่ไม่ตรงไหนนะที่พี่ไอ้เนี่ย
ตรงตรงเครื่องเสร็จเครื่องที่สองอ่ะข้างๆร้านแก๊สอ่ะ อยู่ในซอกหิน
คุณคุณพีทมาช่วยไหม
มาไม่นะ killer วนอยู่อะ
เห็นหนูไหมเนี่ย
โอเค
ลากลากลาก
คุณพีทเราอยู่ตรงรถเมล์นะ
ลากลาก โอเคลากไปหน่อยได้ปะ
มาฮิวก่อนได้
มาช่วยก่อนครับ
ลาก ลากลาก killer ไปก่อนนะ killer วนเลยอะวนแคมป์เลยอะ
อย่าแคมป์อย่างนั้นดิ
เอาวะ
What หมดอย่างนี้ไปแล้ว
พระเจ้าพี่อ้ามอีกแล้วเหรอ
ตัวฮุกกูไม่ติดแน่นอนเลย เฮ้ยตัวฮุกติดว้าว
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
ตามทางหลัง
ไม่
ข้างหลังเหรอไม่ได้ใส่
อ้าว
อันที่สาม เหลืออีกอันหนึ่งอันสุดท้ายพี่
มีคนโลกมีคนโลก
เฮ้ยเห็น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 วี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 
พี่หาอีกอันหนึ่งโทเทม
เดี๋ยวพี่หาให้
อ๋อมันคือแถวเหรอ
ตามตามคนเจ็บตามคนเจ็บ
เขาอยู่ไหนอะ
อยู่กับเรา
ตามคนเจ็บตามวีวีไป
อยู่อยู่อยู่รถอยู่รถเมล์เหลืองอะแถวๆนั้น
ทึบเครื่องแรงมั้ง ทึบเครื่องแรงอยู่นะ
โอเค
เฮ้ยทำไมเขาเขาเปิดตู้ก็ถึงกับเปิดตู้เลยจ้าจ้า
คิวพี่อ้ำก่อนดิคิวพี่อ้ำก่อนคิวพี่อ้ำก่อนพี่อ้ำเจ็ดสามแล้ว
อืมไม่ทันนะ อ๋อทัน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  เปิด skill มาแต่ว่าอ๋ออยู่นู่น
ไม่ไม่ skill แห่ เขาไม่เอาหนูแล้วอ่ะ หนูเก่งเกินไปอ่ะทำไมกันนะ
เอาพี่เหรอ
อยู่บ้านเล็ก
เขาจะชิ่งจริงๆใช่ไหม
ไม่ชิ่งนะอยู่กับปลาอยู่
เขาชิ่ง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 
ใช่เหรอมันมาอยู่บ้าน
ไม่ชิ่งแล้ว
เชียร์แล้วไง
เล็กวะ
ไม่ชิ่งแล้ว
skill หมด
ช่วยด้วยโอ้โหหน้ามืดทำไมมึงไม่บอกว่ามึงจะไล่กูล่ะ
มาเลย มาหน้าพี่เลยมาหน้าพี่เลย
หน้าบ้านเล็กยี่สิบเปอร์ครับ
ไม้ตรงปั๊มแก๊สยังมีอยู่ข้างหน้ามีอยู่แล้วไม้ไม้หลังจากปั๊มแก๊สไปอ่ะฝั่งขวามีแผ่นหนึ่งสองแผ่นหมดละ
เฮ้ ย เฮ้ย
พี่ปาจาก
อุ้ย โอ้ยล้มตัวไปไม่ทันอ่ะมันอุ้มเลย
ยัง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 อุ้ม
ไม่ทัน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 ไม่ถึงไม้ด้วยไม่เป็นไรเครื่องนั้นจะเสร็จแล้วจะป้าวีวีกับพี่อ้ำอ่ะ
หกสิบค่ะตรงหนูอ่ะ
ใช่
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเปิด skill เลยพี่อ้ำพี่อ้ำสปินไปแล้ว
ผมลงแทนให้ผมลงแทนให้ได้
กลับไปแล้ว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 
หาโทเทมอีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ฟ้า
ไม่รู้อยู่ไหนอะ
หนูไม่งั้นไม่งั้นหนูเสร็จเลยนะ
ผมบอกให้พี่
ก็ลองดูบอกให้พี่ปาลองดูลองดูสามสองหนึ่ง
เสร็จเลยนะ
ฟ้าฟ้า
ไป
บอกให้อยู่บอกให้อยู่บอกให้อยู่
เอ้า
ยังจะจริงเหรอ
ล้มได้นะล้มได้นะไม้อ่ะสวยเฮ้ยกูกระตุกอีกแล้ว
เอ้ยเอาวะ
ไม่มีแฮะ
โอ้ยกูกระตุกอีกแล้วครับ
มี Borrowed Time มี Borrowed Time
มีแทงหลังครับ
มี Borrowed Time เอา
ยังไม่ได้เปิดเลยนะพี่
แล้ว แล้วประตูยังไม่เสร็จเลย <laughs> เอาแล้ว
พี่ยามเปิดประตูฝั่งไหนอ่ะ
ประตูอ๋อ
เฮ้ยท่ออยู่ตรงนี้
ประตูตรงรถซ้อนๆอ่ะมันพูดไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนวะมันอยู่กัน
บ้านเล็กเหรอ นี่ไงรู้แล้วบ้านเล็กหลังบ้านเล็ก
อุ้ยเชี่ย ติดไม้เอ้า
ไม่เป็นไรมี
ฟ้า
borrow มี
ฟ้า
borrow
ติดไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวยกต่อเลยยกต่อเลย borrow
เฮีย
รถเสาไหนเสานี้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 
ปล่อยกูไป เสานี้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 เสาข้างบ้านบ้านเหลี่ยมเออ
ยกเลยยกเลยยกเลย
วีวี
เขามองไม่เห็นหนูอ่ะ
ยกเลย วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
วีวี
ไม่ไปพี่ไปเลย
วิ่งมาทันทันทัน
ประตูไหนประตูไหน
หนูหนู
ทัน
ประตูไหน
บล็อกนั่นแหละตรงไปเลยพี่ตรงเลยตรงเลย
ช่วยด้วย
ไม่ต้องช่วยคุณโตแล้วครับ
ตรงเลยพี่ตรงยาว
วู้ฮู้
ออกกันเลยได้ได้นะ
แค่สีไม่มีครับ
เอ้าหลุด
อ้าวอ้าวหนูกะจะ
ตัวหลุด
ไม่
ฮิวอยู่
ไม่ตั้งใจ
กะจะฮิว
ก็จะ
ตั้งใจดันสตีฟออกดันสู่สตีฟ
ทำไมอ่ะ
สุด
เสียใจอ่ะ
คุณพีทลงท่อด้วยนะท่ออยู่ตรงรถเมล์อ่ะ
เจ้าผี
ท่านแน่
โดดเรียกสักทีไหมไม้ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะ
เขาเป็นน้องอ่ะอย่าไปอย่าไปแกล้งเขาเลยเขาเป็นน้องอยู่นะ
โอ้ยเมื่อกี้สิบห้าแล้วตกสิบหกเลยเกินไปเราอะเกินไป
อุ้ย
โอ้มีความบาดหมาง
มี Save the Best ด้วยเหรอ?